ครับอยากจะกราบเรียนไปถึงคณะศิษยานุศิษย์แล้วก็ญาติบุญญาติกุศล
ครับ
นะฮะ เนื่องจากว่าพระเถรานุเถระพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์พระเกจิที่ทำการนั่งปกในวันนี้
วันนี้
นะฮะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีครับ
นะครับ เขาบอกว่าคนที่นำร่องเลย
นั่นก็คือพระราชวัชรธรรมโสพลพระเดชพระคุณหลวงปู่ศิลาสิริจันโท
อ่า นี่ตอนนี้เดินทางมาแล้ว
วัดพระธาตุ นั้นท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ
เดินทางมาแล้ว นะครับ แล้วก็ยังมีพระครูโสพลวินัยวัดหลวงปู่เวิร์นคุณเนสโก
ครับวัด
บุรพาโคกเครือ
บุรพาโคกเครือจังหวัดกาฬสินธุ์
ครับแล้วก็ยังมีไม่ว่าจะเป็นทางด้าน
นะครับก็ถือว่าเป็น ฮะ
พระเดชพระคุณท่านพระครูวินัยวรยาน
ครับผม
หลวงพ่อมนูญชัยมนุญพโล
ฮะ
วัดป่าสทธาธรรมวิทยา
จังหวัดมหาสารคาม
จังหวัดมหาสารคาม
ครับผม
พระครูโสพลธรรมคุณาภรณ์หลวงพ่อประเสริฐสิริคุตโต
ฮะ
วัดอุดมคงคาคีรีเขต
นี่ก็ถือว่าเป็นศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อผางคุตตะจิตโต
หลวงปู่ผาน
นะฮะ
นะครับแล้วก็ยังมีพระวชิรยานวิสิทธิ์
ฮะ
หลวงพ่อสุริยันโคสปัญโยวัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม
นี่ก็ถือว่าท่านก็ให้ความเมตตากับคณะศิษยานุศิษย์ชาวจังหวัดอุดรเป็นอย่างดี
เมื่อวันที่สิบสี่กรกฎาคมเนี่ย
เป็นยังไง
ท่านก็ได้เมตตาอธิษฐานจิตเดี่ยวที่วัดป่าวังน้ำเย็นไปรอบ
ไปหนึ่งรอบแล้ว
ครับแล้วก็ยังมีพระพิพัฒน์วชิรา
ฮะ
คม
ครับ
นะครับ หลวงพ่อเจริญฐานยุโตวัดโนนสว่าง
แต่ว่าได้ข่าวว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อสุขภาพไม่ค่อยดี
สุขภาพ แต่แต่มีตัวแทนนะ
วันนี้ก็ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระอาจารย์พิษณุญาณทโล
หรือว่าพระอาจารย์อินปัน
เทพเจ้าแห่งวัดป่าชัยนิมิตรอำเภอนาผู้อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดร
ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเป็นพระเกจิคณาจารย์ของจังหวัดอุดรอีกรูปหนึ่งเหมือนกัน
ครับ ที่คอยดูแลปกปักคณะศิษยานุศิษย์และสิ่งที่สำคัญคุณคุณยุทธ
ครับ
นะพระเดชพระคุณพระอาจารย์อินปันเนี่ยท่านถือว่าเป็นพระผู้ที่มีนะครับวิทยาคมเกี่ยวกับท้าวเวสสุวรรณ
ท้าวเวสเลย
แล้วก็รวมไปจนถึงสายเสือหัวขาด
อ่า
นะฮะ
เพราะที่วัดอะที่วัดเราก็มีท้าวเวสสุวรรณ
ฮะ มีเหมือนกัน
นะประจำอยู่ที่วัด
แล้วก็ยัง
แล้วก็ยังมีพระเดชพระคุณพระครูภัทรโพธิชัยคุณ
ฮะ
หลวงพ่อเอกอติพัทโท
ครับผม
วัดโพธารามจังหวัดชัยนาท
มาด้วยวันนี้
นะครับ พระมหาธรรมยาน
ครับ
หรือว่าพระมหาวรวุฒิกิติธร
ฮะ
นะวัดยอดแก้วหนองคาย
แล้วก็วันนี้ในเวลาโดยประมาณนะครับ ในช่วงสัก สิบสามนาฬิกาจุดศูนย์ศูนย์นาฬิกานะครับ
บ่ายโมง
พิธีเจริญพระพุทธมนต์พร้อมด้วยจนถึงเวลา สิบสามนาฬิกา
ครับ
ห้าสิบเก้านาทีจะเป็นพิธีมหาพุทธาภิเษก
ใช่
นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้มีเกียรติญาติบุญญาติกุศลนะคณะศิษยานุศิษย์ที่มาอยู่กันในตรงเนี้ย
ฮะ มารออยู่ เรามีโรงทานอยู่ด้านหลังครับ
โรงทานเนี่ยวันนี้ผมนับไม่ถ้วนเลยคุณยุทธ
โอ้โหไม่รู้จะนับยังไง
แล้วก็สิ่งที่สำคัญนะโรงทานที่มาร่วมด้วยช่วยกันในวันนี้
ครับ อ่า
ทุกโรงทานดูแลฟรีทุกโรงทานเลย
ฟรีหมดครับ
อ่ะ
ฟรีหมด
และขออย่างเดียว
เป็นยังไง
ทานนะทานได้
เอ่ออย่าหอบหิ้วกลับ
<laughs> เดี๋ยวคนอื่นคนที่จำนวนเป็นหมื่น
ไม่ได้มีทานกัน
ไม่มีโอกาสได้ดื่มได้ทาน
เพราะว่า กิจกรรมงานของเราเนี่ยพุทธาภิเษก
เป็นยังไง ฮะ
เราจะต้องล่วงเลยไปถึงช่วงบ่ายๆเย็นๆหน่อย
แต่สิ่งที่ดีคุณยศ
ครับ
วันนี้ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยอากาศจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะร้อนยังไงก็แล้วแต่
เออ
เราก็ยังได้รับความเมตตาจากพระพิรุณโปรยปลายน้ำพระพุทธมนต์
ก็นี่ไงเขาบอกว่าท้าวเวสสุวรรณเนี่ยชอบน้ำฝน
ทำให้เย็นแล้วก็ชุ่มฉ่ำ
ชุ่มฉ่ำตลอดไม่ต้องมาร้อน
ฮะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณครับทีมงานเจ้าหน้าที่ตำรวจจากสภ.เมืองอุดร
นะครับ เนี่ยนะ
โอ้โหวันนี้มาร่วมแรงแข็งขันร่วมด้วยช่วยกัน
เนี่ยแล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่สหสัตหีบ
แล้วก็ยังมีเจ้าหน้าที่ เทศกิจ สารวัตรทหาร
มันติดปาก
ผมบอกคุณหลายครั้งแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดเขามาเป็นเท้าเป็นเท้า
สารวัตรทหารเนี่ย
เออ
ยังไงยังไงยังไว้สักเท้ากันแล้วกัน
ฮะจริงๆแล้วเป็นเป็นบุคลากรคนสำคัญเป็นเครื่องจักรสำคัญไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเอ่ออบจ
ครับ การจัดระเบียบ
อบจ
อ่า
น้องมิตร
น้องมิมิตรไหน
มิจฉาชีพ
เออ
วันนี้ถ้าเกิดใครที่มาทำหน้าที่เป็นมิจฉาชีพเป็นอบจเป็นให้มหาโจรกรุณาเลิกเถอะผมบอกก่อนเลยว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.เมืองอุดรเนี่ยเก่ง
เก่งนะฮะ
เก่งครับสืบเสาะ
แต่ว่าเช้านี่
เป็นไงฮะ
เขาบอกว่ามีพวกมิตร
ฮะ
ทราบข่าวว่ามีการล้วงกระเป๋ากันปั๊บเนี่ย
มิจฉาชีพอืม
นะทางด้านเจ้าหน้าที่ตำรวจของเรานี่รีบสกัดเลย
โอ้ยจับได้คาหนังคาเขา
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็บอกก่อนเลย
อ่ะ ที่ตอนนี้ครับ
นะ
อ่ะเรามีถนนมิตรภาพ
ฮะ
นะแต่ที่ยิ่งกว่านั้นก็คือ <laughs> มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ
ระวังกันหน่อย
บอกก่อนเลย
ทำไม
คุณรู้ไหมวันนี้เป็นวันอะไร
ฮะ
วันนี้เป็นวันจันทร์นะ
วันจันทร์
ใช่
นี่วันจันทร์นี้หยุดราชการอีกวันหนึ่งอะ
จุดที่ไหนแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำงาน
เออ
เพราะฉะนั้นมิจฉาชีพอย่าลืมนะ
หยุดบ้าง
หยุดซะบ้าง
หยุดซะบ้าง นะฮะแล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นะครับขอประชาสัมพันธ์สำหรับ
ครับ เกี่ยวกับเรื่อง
ท่านที่นั่งอยู่ตามสถานที่โต๊ะต่างๆ
นะ
เราจะมีแขก ผู้มีเกียรติแล้วก็เราจะมีแผนผัง
อ๋อ คืออย่างนี้ครับคุณยศต้องนำเรียนให้คณะสัตยาท่านบุญเจ้ากุศลนะครับท่านผู้มีเกียรติของเราที่นั่งอยู่ในเต็นท์ที่จะมีเต็นท์มีโต๊ะมีเก้าอี้รับรอง
ครับ ที่ จัดไว้เนี่ย
นะฮะเพราะเนื่องจากว่าสถานที่ตรงนี้ นะครับเป็นสถานที่
เรามีเขตจำกัด
ที่มีการรับรองแขกผู้มีเกียรติที่ได้ระบุรายนามเอาไว้
ใช่
เดี๋ยวพอถึงเวลานะครับช่วงในศาสนพิธีนะ
เราจะขอเคลียร์พื้นที่
ก็
ขอกระชับพื้นที่
<laughs> คุณจะกระชับที่อุดรอีกแล้ว
ทำไมอ่ะ
อุดรเนี่ยเป็นพื้นที่ที่โดนกระชับบ่อยมาก
เดี๋ยว เราจะขอคืนพื้นที่นะครับสำหรับทุกๆท่านนะฮะ
อ่ะ ครับ
เราจะให้เฉพาะท่านที่มีรายชื่อ
ครับผม
นะฮะอยู่ในตามจุดต่างๆตามโต๊ะต่างๆ
จริงๆนะมีความเข้าใจ แล้วก็มีความตระหนักดีว่าช่วงนี้ฝนฟ้านะตก
ครับ เราเราให้โอกาสนั่งก่อน
อาจจะทำให้นะคณะสัตยาญาติบุญญาติกุศลศิษยานุศิษย์ของนะครับพระเดชพระคุณทุกรูปทุกองค์เนี่ย
เออ
อาจจะได้พบกับความลำบาก
นั่น
นะฮะแต่ก็ต้องขอความกรุณาในช่วงที่เราจะทำหน้าที่
ขอขอคืนพื้นที่นิด
อยู่ในช่วงพิธีกรรมทางศาสนาของเรานั่นก็คือในช่วงในงานของการพุทธาเทวาภิเษก
ครับ แต่ประทับใจฮะคุณไก่
เป็นยังไงฮะ
เขาบอกว่าคนจังหวัดอุดรเนี่ย
ฮะ
มีความอดทนแข็งแรง
เอา
คุณดูข้างล่างสิ
ทำไมครับ
ขนาดฝนตกอย่างนี้เขายังกางร่มนั่งกันอยู่ไม่ลุกไปไหนเลย
คุณยุทธรู้ไหมเขาบอกว่านานทีปีละหน
ทำไม ฮะ
ที่ทางคณะผู้จัดการจ
ตั้งอิทธิพล
ัดสร้าง นะท่านดรอิทธิพลตรีวัฒนสุวรรณเนี่ย
ครับ
ท่านได้มีโอกาสได้จัดงานที่ยิ่งใหญ่เป็นงานมหาพุทธาภิเษกเทวาภิเษก
ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ
ใจกลางเมืองอุดรคุณยุทธคุณรู้ไหมนะเพราะเนื่องจากว่าศาลหลักเมืองของเราตั้งตระหง่านอยู่กลางเมืองอุดร แล้วก็ยังมีท้าวกุเวรนะหรือว่าท้าวเวสสุวรรณของเราเนี่ย
เออ
ได้ประดิษฐานอยู่ที่นี่ถือว่าณตรงนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
บอกข่าวดีนิดหนึ่ง
เป็นยังไง
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องที่มากางร่มรอพระเดชพระคุณหลวงปู่กันอยู่นะ
ทำไมอ่ะ
เวลาหลวงปู่จะมานะนะ
ครับ
ตั้งแต่เวลาหลังเที่ยงเป็นต้นไป
อ๋อ
เพราะฉะนั้นครับขยับขยายกันก่อนก็ได้
เออ เออเพราะฉะนั้นน่ะคณะสัตยาญาติบุญญาติกุศลศิษยานุศิษย์
เออ
ใครที่ได้ยินเสียงจากทีมงานฝ่ายประชาสัมพันธ์แล้ว
ช่วยขยับขยายไปก่อน
หลวงปู่มหาศิลาท่านจะเดินทางมาหลังเวลาเที่ยง
ครับ
เพราะฉะนั้น ท่านใดที่นั่งตากฝนอยู่
เออ
ระวังเปียกมอดยอด
ไม่เป็นไร